เขาว่ากันว่าไม่มีรอยยิ้มใดในโลกที่จะบริสุทธิ์ได้เท่ากับรอยยิ้มอันไร้เดียงสาบนใบหน้าของเด็กน้อยและไม่มีความรู้สึกใดที่จะบริสุทธิ์ใจไปมากกว่าความรู้สึกที่เด็กคนหนึ่งจะมีต่อสิ่งใดหรือแม้กระทั่งใครคนหนึ่ง ซึ่งถ้ามันเป็นไปตามที่ว่ากันมานั่นหมายความว่าอุบัติเหตุทางใจที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อครั้งยังเยาว์วัยมันก็คงจะเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อกำเนิดเกิดเป็นเมล็ดพันธุ์ไม่ทราบชนิดที่ดันสร้างปาฏิหาริย์โดยการเติบโตขึ้นมาเป็นต้นไม้ขนาดมหึมาผ่านเพียงแค่การสบตาใช้เวลาและสร้างเสียงหัวเราะร่วมกับเธอคนนั้นเธอคนเดียวที่ผมสามารถยืดอกพูดออกมาจากหัวใจได้เต็มปากว่าแม้เวลาจะล่วงเลยผ่านมาเป็นสิบปีแต่จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เจอผู้หญิงคนไหนที่มีอำนาจมากพอจะสามารถสร้างเมล็ดพันธุ์ชนิดใหม่และทำให้มันเติบโตขึ้นมาแทนที่ต้นไม้อายุสิบปีของเธอคนนั้นได้ เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้อาจมีจุดเริ่มต้นมาจากความไม่ได้ตั้งใจในระยะเวลาสั้นๆ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นอย่างน้อยตัวผมในตอนนี้ก็ยังมั่นใจว่าความหวั่นไหวที่เกิดขึ้นกับผมในวันนั้นมันไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบเพราะเมื่อเวลาค่อยๆผ่านไปจนถึงจุดที่ชัดเจนมากพอ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตำนานแอบชอบสิบปี ถูกคน ถูกที่ ผิดเวลา ย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนับจากวันที่คลิปนี้ออกอากาศตัวผมเองยังเป็นแค่เด็กบ้านนอกหัวเกรียนเรียนอยู่ชั้นอนุบาลคนหนึ่งที่พ่อกับแม่ตัดสินใจส่งมาเรียนโรงเรียนในเมืองด้วยเหตุผลบางอย่างที่ตัวผมเองก็ยังไม่เคยถามแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้พบกับเธอเป็นครั้งแรก แต่อย่าเพิ่งคิดว่ารักแรกพบของผมมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นเพราะเอาเข้าจริงตัวผมในตอนนั้นยังตกลงกับตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำว่าสรุปแล้วผมจะเป็นชายชาตรีหรือเป็นว่าที่สาวประเภทสองผมมองไม่ออกว่าแบบไหนคือหล่อแบบไหนคือสวยและแบบไหนคือแบบที่ผมชอบเด็กอนุบาลนะคุณมันไม่ค่อยจะคิดอะไรแบบนั้นกันหรอกขนาดปวดฉี่กลางคาบผมยังปล่อยตัวเองฉี่รดกางเกงเพราะไม่กล้าขอครูไปเข้าห้องน้ำเลยจะนับประสาอะไรกับการมองผู้หญิงคนอื่นที่อายุยังไม่ถึงขั้นไปทำบัตรประชาชนด้วยซ้ำสิ่งเดียวที่ผมคิดอยู่ในหัวตอนนั้นและคิดอยู่แค่เรื่องเดียวในทุกๆวันคือเมื่อไหร่ผมจะได้กลับบ้าน จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงประถมช่วงเวลาแห่งการผลิบานและเป็นช่วงที่เราจะเริ่มได้เห็นโครงหน้าของเด็กๆที่กำลังจะพัฒนาไปเป็นหน้าตาที่แท้จริงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าผมกับเธอยังคงเรียนอยู่ในโรงเรียนเดียวกันชั้นเดียวกันและอยู่ห้องข้างๆกันเหมือนเดิมแต่อีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาและมันกำลังจะทำให้โลกทั้งใบของผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคือผมกับเธอขึ้นรถโรงเรียนคันเดียวกันครับ ตามประสาเด็กครับเวลามีเด็กรุ่นเดียวกันมานั่งอยู่ข้างๆก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะเล่นกันคุยกันหยอกกันแบบไม่ได้คิดอะไรแต่สิ่งที่ต่างออกไปคือผมดันคิดคิดว่าทำไมเธอน่ารักจังวะคุยด้วยแล้วสนุกอะอยากคุยด้วยทุกวันเลยได้ไหมฮะคิดแบบนี้วนๆอยู่อย่างนั้นพอได้เจอเธอสัปดาห์ละห้าวันความผูกพันมันก็เริ่มก่อตัวบวกเข้ากับความน่ารักของเธอที่ณตอนนั้นผมเริ่มมองออกแล้วว่าเธอคือเด็กผู้หญิงที่น่ารักกว่าคนอื่นๆที่ผมได้เจอจริงๆมันคือความน่ารักที่ตัวผมในตอนนั้นไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้แต่ผมในตอนนี้ทำได้ฟังกันช้าๆชัดๆนะครับ รอยยิ้มอันไร้เดียงสาบนใบหน้าที่อ่อนหวานในตากลมโตสีน้ำตาลชวนสะกดให้หลงไหลผิวพรรณเปล่งประกายขาวนวลอมชมพูผ่องอำไพชีวิตนี้ไม่เคยเจอเด็กสาวคนไหนสวยเท่าเธอแล้วไม่ยอดกัลยาเธอสวยซะยิ่งกว่าเน็ตไอดอลบางคนในตอนนี้ซะอีกและใช่ครับเมล็ดพันธุ์ที่เธอปลูกเข้าไปในหัวใจดวงน้อยของผมมันออกดอกบานสะพรั่งครบทั้งสี่ห้องเป็นที่เรียบร้อยผมชอบเธอเข้าให้แล้วชอบจริงๆอาจจะยังไม่ถึงขั้นรักแต่แค่คำว่าชอบในตอนนั้นมันก็ชัดเจนมากพอแล้วชัดเจนแบบที่ไม่รู้จะอธิบายยังไงมันคือความชอบที่ชอบแบบไม่มีเงื่อนไขชอบจากใจแบบที่ไม่มีอะไรอย่างอื่นมาผสมเลย และถึงผมจะเป็นคนที่ไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นแต่ผมมั่นใจมากว่าผมคือเพื่อนผู้ชายคนแรกที่มองเห็นความสวยของเธอและก็น่าจะเป็นเพื่อนคนแรกๆที่มองออกว่าเธอกำลังจะเติบโตไปเป็นเพชรเม็ดงามอันเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆมากหน้าหลายตาเป็นแน่แท้ และถ้าสิ่งที่ผมคิดมันดันเกิดขึ้นจริงขึ้นมานั่นอาจหมายความว่าถ้าผมไม่ทำอะไรสักอย่างผมกับเธออาจไม่มีวันได้ขยับความสัมพันธ์จากเพื่อนเป็นแฟนเลยก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเอาตัวเองไปแข่งกับใครถ้ามั่นใจว่าชอบเธอจริงๆอยากมีเธออยู่ในชีวิตไปตลอดชีวิตจริงๆทางเลือกมีอยู่แค่สองทาง จีบหรือไม่จีบ จีบหรือไม่จีบ คำตอบของคำถามนี้ถูกเฉลยทางอ้อมในชื่อคลิปแล้วครับผมไม่จีบครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากเป็นแฟนกับเธอไม่ใช่ว่าผมไม่กล้าผมกล้าพอจะบอกเธอไปตรงๆด้วยซ้ำว่าผมชอบเธอกล้าพอจะยอมรับผลที่ตามมากล้าพอจะชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองและบอกตัวเองว่า ถึงเราจะชอบเธอขนาดไหนชอบมานานกว่าคนอื่นสักเท่าไหร่แต่เรารู้อยู่แก่ใจ ว่าเรายังไม่พร้อมว่ะ ไม่พร้อมไม่พอจีบไม่เป็นด้วยเอาตรงๆอะไรคือการหยอดคำหวานตอนนั้นหยอดเป็นแต่สัตว์เลื้อยคลานอะไรคือการบอกฝันดีก่อนนอนทุกคืนมือถือยังไม่มีเลยจะบอกฝันดียังไงก่อนอะไรคือการชวนออกไปเที่ยวในวันหยุดผมยังขับมอไซค์ไม่เป็นด้วยซ้ำและอะไรคือการได้ใช้เวลาร่วมกันเพราะก่อนหน้านี้ตอนผมกับเธออยู่ด้วยกันผมเล่นกับเธอเหมือนเธอไม่ใช่สุภาพสตรีแล้วอย่างนี้จะเอาอะไรมาจีบก่อนครับเธอไม่มองผมเป็นอาหวังก็ดีขนาดไหนล่ะครับเพราะความจริงคือเธอไม่คิดอะไรกับผมด้วยซ้ำแม้ว่าเธอจะรู้ว่าผมชอบเธอก็ตาม ถึงขั้นที่ผมยอมรับชะตากรรมและตกลงปลงใจกับตัวเองว่ามันคงไม่มีอยู่จริงหรอกอะไรก็ตามที่เด็กหัวศิลป์แบบผมจินตนาการไว้และใส่เธอเข้าไปในทุกๆช่วงเวลาต่อจากนี้ไม่มีหรอกได้ไปดูหนังที่ชอบด้วยกันไม่มีหรอกพากันไปเที่ยวต่างจังหวัดสามวันสองคืนไม่มีหรอกได้วางแผนอนาคตที่เราทั้งสองต่างมีกันและกันอยู่ในนั้น และไม่มีหรอกวันที่ผมจะได้เดินเข้าร้านขายเครื่องประดับเพื่อเอาเงินที่ผมตั้งใจเก็บไว้ไปซื้อแหวนเพชรที่มีเส้นรอบวงขนาดเท่านิ้วนางข้างซ้ายของเธอมันไม่มีหรอก เลิกฝันกลางวันในคาบเรียนวิชาศิลปะ ได้เวลาที่ผมจะต้องเอาหน้าเธอออกไปและแทนที่ด้วยเครื่องหมายคำถามอันเป็นสัญญาณที่บอกอย่างชัดเจนว่า move on ซะนะและก็อย่าหาไปสารภาพความในใจกับใครอีกถ้ารู้ตัวว่าตัวเองยังไม่พร้อม และแล้วพวกเราก็เดินทางมาถึงบทที่สองในวันที่ผมต้องย้ายโรงเรียน มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นในฤดูร้อนปี สองพันสิบสาม แม้ว่าผมจะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายกับการจะลืมใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตเราตั้งแต่สมัยอนุบาลยิ่งเป็นคนที่เรารู้สึกไปแล้วผูกพันไปแล้วและหนักที่สุดคือแทบจะรักไปแล้วมันยิ่งเป็นไปได้ยากที่จะลบเธอออกจากความทรงจำหรือถึงขั้นเป็นไปไม่ได้ แต่การที่ผมได้มาเจอเพื่อนใหม่สถานที่ใหม่สังคมใหม่ๆและสาวๆกลุ่มใหม่ในโรงเรียนเอกชนที่ค่าเทอมแพงเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดมันก็น่าจะพอช่วยฮีลใจให้ผมค่อยๆลบภาพเธอออกจากสมองได้บ้าง แต่ไม่เลยครับ ไม่รู้ว่าทำไม ทำไมนะทำไม ทำไมต้องหยิบยื่นโอกาสที่สองเข้ามาให้ผมในตอนที่ผมยังไม่พร้อมจะคว้ามันไว้ ทำไมต้องส่งเธอกลับมาตามหลอนหัวใจในช่วงวัยที่ผมแทบจะเรียกได้ว่าเรื้อนที่สุดในชีวิต ให้ตายเถอะ ดวงตากลมโตวาววับคู่นั้น น้ำเสียงอันไพเราะเสนาะแก้วหูทั้งที่ผมยังไม่เคยได้ยินเธอร้องเพลงนั้น เธอย้ายโรงเรียนมาอยู่ที่เดียวกับผมครับ มาเฉยๆไม่ว่ามาในเวอร์ชั่นอัปเดตล่าสุดที่สวยกว่าเดิม สดใสกว่าเดิม เหมือนเริ่มหัดใช้ความน่ารักของตัวเองเป็นแล้ว และมันยิ่งทวีความน่ารักเข้าไปแบบยกกำลัง สามสิบ เพราะมาคราวนี้เธอตัวเล็กกว่าผมแล้วครับ ถึงจะเล็กกว่าไม่มาก แต่การที่อยู่ดีๆ คนที่เคยตัวสูงกว่าเรามาตลอด อยู่ๆก็หดลงเหลือแค่ระดับหน้าผาก โดยมีสาเหตุมาจากความสูงของเราที่เพิ่มขึ้นในแบบที่ตัวเธอเองตามไม่ทัน ส่งผลให้นั่นแหละครับ Move on กี่โมงดี ทุกวันนี้ยังไม่มีใครมาทำให้ผมรู้สึกได้มากขนาดนี้เลยครับ จากที่เคยคิดว่าตำนานเรื่องนี้มันน่าจะจบตั้งแต่ ห้า ปีหลังจากที่ผมย้ายโรงเรียน เป็นไงล่ะ ถ้าไม่รีบทำคลิปนี้ตั้งแต่ตอนนี้ เผลอๆมันจะกลายเป็นตำนานแอบชอบ ยี่สิบ ปีไปก่อนนะ และด้วยความที่ผมรู้จักกับเธอมาตั้งแต่สมัยอนุบาล มันเลยทำให้ผมคือหนึ่งในคนที่ได้เห็นพัฒนาการความสวยของเธอ ตั้งแต่ร่างแรกมาจนถึงร่างอัลติเมท ซึ่งก็คือร่างปัจจุบัน และยิ่งไปกว่านั้น ผมคือหนึ่งในคนที่ได้รับรู้ว่ามีใครเข้ามาจีบเธอบ้าง ผ่านการบอกเล่าของเธอเอง และเธอก็เล่นบอกผมซะหมดเปลือกแบบไม่กะให้เก็บไปเดาเองเลย ทำซะอย่างกับผมเป็นเด็กเส้น ไม่รู้ว่าบอกเพื่อให้ผมเตรียมตัว หรือบอกเพื่อให้ผมทำใจ เพราะหนึ่งในนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากผมเนี่ยแหละครับ อ้าวไหนบอกไม่จีบ ใช่ครับก่อนหน้านี้ไม่จีบจีบไม่เป็นแต่ตอนนี้วงเล็บเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วตอนผมอยู่ม สาม ก็ยังจีบไม่เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ขอลองสักหน่อยมันจะเป็นอะไรไปถ้าไม่ลองเสี่ยงแล้วจะรู้ได้ไงว่าทุกสิ่งที่เราจินตนาการไว้มันจะเป็นได้แค่เพียงภาพในความฝันที่ไม่มีวันได้เกิดขึ้นจริง อีกอย่างด้วยความที่เราเริ่มโตขึ้นมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้นถึงมันจะยังเป็นรักที่บริสุทธิ์อยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามามันคือความคึกคะนองตามประสาวัยรุ่นล้วนๆครับและความคึกคะนองนั้นมันนำพาให้ผมต้องมาเจอกับคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดสุภาพบุรุษนิรนามที่เอาชนะศัตรูทั้งสิบทิศและสามารถพิชิตดวงใจของเธอได้โดยใช้เวลาเป็นปีๆๆๆใช่ครับเขาคนนั้นก็คือแฟนคนแรกและคนปัจจุบันของเธอเอง ไงล่ะเฉลยแบบไม่คิดจะปล่อยให้เดาเพราะเนื้อหาหลักของเราคือเรื่องเล่าจากความรู้สึกของผมครับ ซึ่งในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าเธอคือคนที่จีบยากมากไม่ยากได้ไงก่อนเนิร์ดซะขนาดนั้นสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดใส่แว่นผมยาวผิวขาวดัดฟันโอ้โหนี่มันครบสูตรความเป็น hot nerd โดยสมบูรณ์แบบ ด้วยสัญชาตญาณของผมที่ส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบการแข่งขันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไม่ได้อยากเอาตัวเองไปวัดอะไรกับใครเพราะลำพังยังเอาตัวเองไม่ค่อยจะรอดเลยแต่ในเมื่อผมพาตัวเองเข้ามาอยู่ในสมรภูมิหัวใจที่มีโลกทั้งใบของผมเป็นเดิมพันแล้วถ้าผมชนะนั่นอาจหมายถึงภาพในความฝันที่อาจกลายเป็นความจริงเข้าสักวันเพราะฉะนั้นสู้เท่าที่สู้ไหว จริงๆอย่าใช้คำว่าสู้เลยใช้คำว่าปล่อยไหลไปตามเวรตามกรรมน่าจะเหมาะกว่าผมไม่ใช่ลูกคนรวยที่จะขอเงินพ่อมาเปย์คนที่ชอบไม่ใช่เจ้าบทเจ้ากลอนที่จะหยอดคำหวานชวนหลงไหลไม่ใช่เทพบุตรลูกรักพระเจ้าที่ทำสาวๆใจละลายแค่เด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ดันเผลอตัวมาตกหลุมรักนางฟ้าตกสวรรค์เพราะงั้นสิ่งเดียวที่ผมทำได้ในตอนนั้นคือหยอดทุกครั้งที่มีโอกาสใช้ความสามารถด้านดนตรีเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถึงผมจะเคยรักเธอสุดหัวใจแต่สุดท้ายถ้าเธอไม่ใช่ของผมผมก็ไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องรั้งเธอไว้ปล่อยเธอไปมีความสุขกับคนที่น่าจะรักเธอและให้เธอได้มากกว่าผมซะยังจะดีกว่า มันคือสงครามหัวใจที่กินเวลาตั้งแต่วันแรกของมัธยมศึกษาปีที่สามลากยาวไปจนถึงวันสุดท้ายของมัธยมศึกษาปีที่หก ไม่มีใครรู้ว่าตัวผมกำลังสู้อยู่กับใครหรือสู้อยู่กับอะไรเพราะเอาเข้าจริงคนที่รู้เรื่องนี้และรู้ว่าเธอคือใครปัจจุบันมีไม่ถึงสิบคน ไม่สามารถระบุจำนวนที่แท้จริงได้แต่มั่นใจว่าไม่เกินจากนี้แน่นอนที่ว่ามานี่คือรวมพ่อแม่ผมแล้วนะครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อคลิปว่าแอบชอบเพราะผมแอบชอบจริงๆไม่ได้แอบจากคนที่ชอบแต่แอบจากทุกคนนอกเหนือจากไม่เกินสิบคนที่ผมบอกไปเนี่ยแหละและคือไม่น่าเชื่อว่าผมจะเก็บอาการเก่งชนิดที่ว่าแทบจะไม่มีใครมองออกเลยว่าผมชอบใครขนาดเพื่อนที่สนิทที่สุดของผมตอนนั้นมันยังไม่รู้เลยครับ ไม่รู้ไม่พอคิดว่าผมไม่สนใจผู้หญิงอีกต่างหากทั้งที่เราก็ออกจะเป็นผู้ชายแมนๆเล่นเวทเล่นดนตรีซะขนาดนั้นแต่เออก็น่าจะไม่ได้สนจริงๆนั่นแหละไม่สนคนอื่นเลยนอกจากคนที่รู้ว่าใคร แต่ก็นั่นแหละครับ เรื่องมันจบไปตั้งนานแล้ว ผมคือผู้แพ้ แพ้แบบแพ้ราบคาบ และจะแพ้อยู่ต่อไป ตราบใดที่ผมยังไม่สามารถพิชิตหัวใจผู้หญิงคนไหนในภพชาตินี้ได้ ผมเคยลองแล้ว ลองหลายครั้งกับใครหลายๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผมตลอดระยะเวลาหลายปี คลิปนี้อาจไม่มีทางได้เกิดขึ้น ถ้ามีเธอคนใดคนหนึ่งยอมเปิดใจและออกใบอนุญาตให้ผมได้มีโอกาสเป็นผู้ชนะ แต่ก็อย่างที่รู้กันนั่นแหละฮะ ผมทำไม่ได้ เหมือนหัวใจฉันถูกกำหนดไว้ให้มีอยู่เพื่อรักเธอ แม้มันอาจไม่ถูกกำหนดไว้ให้เธอได้มารักกัน นี่อาจเป็นประโยคติดหูจากเพลงดังที่ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของใครหลายคนที่ไม่เคยได้เป็นคนที่โชคดีพอจะสมหวังกับความรัก ไม่เคยได้เป็นผู้ชนะ แม้ว่าตอนนี้ผมจะไม่สามารถใช้คำว่ารักกับเธอได้อีกต่อไปแล้ว ผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นอีกแล้ว กาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปส่งผลให้เธอกลายเป็นเพียงแค่รักครั้งแรกที่ยังคงแทรกตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งภายใต้สายธารแห่งความทรงจำส่วนลึกของผม ต้นไม้ที่เธอเคยปลูกไว้แปรสภาพกลายเป็นอนุสรณ์สถานที่คอยย้ำเตือนผมอยู่เสมอ และจะย้ำเตือนอยู่ต่อไปว่าหากวันใดวันหนึ่งวันที่ผมมีโอกาสจะได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ โปรดจงระลึกไว้ว่าความรู้สึกที่แท้จริงของการได้รักใครสักคน มันควรจะเป็นแบบไหน ขออนุญาตฝากดวงดาว ท้องฟ้า พระสุธา สายนาที ได้โปรดรับมอบคำขอบคุณจากผม ส่งผ่านสายลมพัดไปให้ถึงเธอที แม้ว่าเธอจะอยู่ไกลแสนไกล ชีวิตที่เหลือต่อจากนี้ ถ้ามีโอกาสจะได้รักใคร ขอสาบานจากหัวใจว่าข้าพเจ้าจะตั้งใจรักให้ได้มากกว่าที่เคยรักเธอ